อายที่ว่า เราไร้ที่พึ่งแต่ที่จริงเขาไม่ได้รังเกียจเราเขาต้อนรับเราดีถ้าว่าไม่มีศูนย์นี้พวกผมไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนเหมือนกัน
ถ้าบ่มีโครงการนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่บ่มีเราก็จะบ่รู้ว่า จะเนี่ยอย่างใดดี
คนไทยบ่ทอดทิ้งกันนะครับอยู่ด้วยกันมีอย่างแบ่งปันกันกิน โหล1 2 3โหล1 2 3 4สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านดอนใจ นะครับนี่กำนันนงเนอร์วันนี้ครับช่วงเช้าอย่างที่เราได้อู้ได้บอกกันไว้ว่าจะมีการประชุมวางแผนแนวทางในเรื่องของการกำจัดลูกน้ำยุงลายการฝึกอาชีพการช่วยเหลือคนตกงานในช่วงของโควิด เดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้ชาวบ้านมาประชุมกันเนอะเพื่อตามนโยบายของรัฐบาลเนาะต้องประชุมทุกๆเดือนแจ้ง ความประสงค์ให้ชาวบ้านให้ชาวบ้านมานั่งคิดนั่งอ่านด้วยกัน เดี๋ยวนี้ต้องใช้โซเชียลละต้องใช้ไลน์ต้องใช้ Facebook ตัว
อ๋อ กำนันส่งไลน์มา โอ้หมู่เฮาต้องไปประชุมกันแล้วเนอะ
ชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบทที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มีประชากรกว่า 17,000 คน ถือเป็นอีกชุมชนหนึ่งที่เข้มแข็ง ประชาชนมีความตื่นตัวที่จะร่วมมือในทุกด้าน เพื่อร่วมกันดำเนินงานขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาล ชาวตำบลป่าแดดได้มีส่วนร่วมในการประชุม ร่วมแสดงความคิดเห็น และร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนาชุมชนของตนเอง
วันนี้เราก็ตามนโยบายของภาครัฐนะครับรัฐบาลเราก็ได้ส่งเสริมเพิ่มไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาอาชีพ นะครับการดูแลคนไร้ที่พึ่งการพึ่งพิงกันการช่วยเหลือกันการสร้างความสามัคคีในชุมชนนะครับที่เรามานั่งนี่ก็มีหลายตำแหน่งทั้งอสมกลุ่มแม่บ้านผู้สูงอายุ นะครับแล้วก็มีหน่วยงานหลายๆต่างๆที่เข้ามาร่วมนะครับประเทศไทยเราจะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับชุมชนเหมือนรากหญ้านะครับที่จะต้องเข้มแข็งก่อน ถ้าชุมชนเข้มแข็งตำบลเข้มแข็งอำเภอเข้มแข็งแล้วก็ ไปถึงระดับประเทศ นะครับต้นไม้ก็จะออก ผลออกมาสวยงามแต่ถ้าหากรากแก้วอย่างเฮาเขาเนี่ยนะครับบ่ทำงานบ่ดูดน้ำบ่ขับเคลื่อนบ่ซอนแซงบ่ซอดแทรกไปดูดน้ำมาให้ต้นไม้ใหญ่ประเทศไทยก็จะล้มพังทันที
ตำบลป่าแดดมีความร่วมมือร่วมใจกันของจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร.ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกันทำความดีเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่สืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถือเป็นการแสดงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
เฮาเป็นจิตอาสาตำบลป่าแดด มีความตั้งใจที่จะทำความดี
เจ้า
กู้คนร่วมมือกันขนาด มีไอ้อย่างก็บอกมาเตอะเปิ้นตึงมากันหลวงกันหลาย เฮาตั้งใจทำความดีเพื่อพระเจ้าอยู่หัว พระราชินีและเพื่อแผ่นดินไทยของเฮา
แล้วหมู่เราจะไปทางใดกันต่อดีฮะ
เดี๋ยวเฮาเขาต้องไปพัฒนาคลองแม่ข่ากันต่อครับ
ไปเลยครับไป
ไป
ครับผมครับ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 
อ๋อหมู่เราช่วยกันนะเพเนอร์
อันนี้อ่ะโกดพ่นโกดตรงเนี้ยน้ำยามันมาโดนต้อที่มันฮ้อนใช่ไหม ต้อที่มันฮ้อนปุ๊บมันก็เป็นควัน
พี่ก็มีความสุขที่ได้ มาเป็นจิตอาสาหรือได้มาเป็นอสมเจ้าได้มาดูแลพี่น้องบ้านเฮา แล้วก็ดูแลทั้งตำบลตัวเจ้าอสมนี่ก็ จะเป็นจิตอาสาที่จะทำก็มีความสุขทุกคนที่ทำงานตรงนี้เจ้า
ความซื่อสัตย์เสียสละอดทนคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและการเผื่อแผ่แบ่งปันถือเป็นคุณลักษณะที่ดีของจิตอาสา เช่นเดียวกับคุณสุทธิศักดิ์วิลาศเดชานนท์ซึ่งใช้พื้นที่4 ไร่ที่อยู่ในตำบลป่าแดดกำลังก่อสร้างเพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ตามรอยเท้าพ่อในบริบทของชุมชนเมืองให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนสืบสานต่อยอดไปยังชุมชนและเยาวชนคนรุ่นใหม่เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 และตอบแทนคุณของแผ่นดิน
อันที่จริงต้องบอกว่าปรัชญา การใช้ชีวิตผมตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่า
ครับ ครับ
ถ้าทำสิ่งใด ก็ขอให้ได้ประโยชน์มากกว่าหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ ถ้าให้ได้ประโยชน์ตัวเองแล้วก็ให้สังคมได้ด้วยเป็นการให้ประโยชน์ควบคู่กันครับ
อืม
ดังนั้น ในการที่คิดโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ย แน่นอนที่สุดก็เราอยากมาใช้ชีวิตที่นี่
ครับครับ
นะมาเป็นลูกบ้านที่นี่
ครับ
แต่ก็คิดด้วยว่าการมาเป็นลูกบ้านที่นี่เนี่ยเราจะให้ชุมชนเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรสังคมได้ประโยชน์อะไร
ครับ
ไม่พอ ด้วยความที่เป็นสถาปนิกก็ มองด้วยว่าสภาพแวดล้อม
ครับ
มันจะดีขึ้นได้อย่างไรด้วย
อ๋อ
ในหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันครับ ครับ
แบบนี้ถ้าพี่แอร์ทำตรงนี้เสร็จ หนึ่งผมจะขออนุญาตเอาชาวบ้าน มาศึกษาเรียนรู้เรื่องของเกษตร ทฤษฎีใหม่เกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ ครับ
ที่ผมอยากขอพี่แอร์เรื่องที่สองก็คือว่าอาจจะขอพี่แอร์ผนวกอันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ปุ๊บผมก็จะขออนุญาตทางฝ่ายเจ้าท่าทางสถานที่ชั้นหน้าตังทาง ผู้ว่าอะไรอาจจะทำท่าเรือตรงนั้น
ครับ
นะครับถ้าแบบนี้พี่แอร์คิดว่ามันจะผนวกกันไหมพี่
ครับ ดีเลยครับครับ
ครับดีนะ
ผมเห็นด้วยมากนะครับเพราะว่าจริงๆโครงการตัวนี้เนี่ย
ครับ
เราตกผลึก
ครับ
มาใช้คำว่าโครงการสามประสานคือประกอบไปด้วยหนึ่งเป็นโครงการเกษตรชุมชน
ครับ เกษตรชุมชนหนึ่งข้อละ
ครับ อันที่สองเป็นสวนชุมชนพักผ่อนเหมือนบริเวณนี้ทั้งหมด
เป็นที่พักผ่อนให้ชาวบ้านของผมมาพักที่นี่
ใช่ครับ
ทั้งอำเภอเมืองทั้งจังหวัดเชียงใหม่มาพักได้หมด
ใช่ครับและสามเป็นการท่องเที่ยวชุมชน
ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้เราได้มาปะกันทำละนะครับ
จากการที่ชาวตำบลป่าแดดมีหัวใจที่เป็นจิตอาสาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ได้รับความลำบาก
วันนี้เราก็ตามนโยบายของภาครัฐ นะครับรัฐบาลเราก็ได้ส่งเสริมว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาอาชีพ
จึงนำมาสู่การร่วมกันคิด
นะครับการดูแลคนไร้ที่พึ่ง
และขับเคลื่อนนโยบายของรัฐ
การพึ่งพิงกันการช่วยเหลือกันการสร้างความสามัคคีในชุมชน
ด้านการสร้างความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยและการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
นะครับที่เรามานั่งนี่ก็มี หลายตำแหน่งทั้งอสมกลุ่มแม่บ้านผู้สูงอายุ
โดยมีกำนันวีรชัยหรือกำนันโหน่งเป็นผู้นำประสานกับผู้นำแต่ละหมู่บ้านให้ความช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งขาดที่พักอาศัย
นะครับแล้วก็มีหน่วยงานหลายๆต่างๆที่เขามาร่วม ประเทศไทยเราจะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน นะครับชุมชนเป็นรากหญ้า
ให้มีที่พักพิง
นะครับ ที่จะต้อง
มีข้าวกินยามยากลำบาก
เข้มแข็งก่อน ถ้าชุมชนไม่แข็งคนไม่แข็งชุมชนไม่แข็งแล้วก็
ปัจจุบันมีคนไร้ที่พึ่งพักอาศัยจำนวน 6 คนและได้ทำงานตามความถนัดของผู้ไร้ที่พึ่งแต่ละคน
ต้นไม้ แล้วก็ในเรื่องของบ้านเฮามีเรื่องของ การบัทิ้งคนไว้ข้างหลัง หมายความว่าอะไรก็คือว่า ช่วยเหลือทุกคน บอกว่าชาติไหนเชื้อชาติไหนไทยจีนพม่าลาวฝรั่งนะครับบ้านเฮาเนี่ยบ่ทิ้งใคร
พอดีช่วงโควิดครับพอดีรถไม่มีกลับบ้าน อันนี้โทรทางศูนย์ ศูนย์ช่วยเหลือผู้ไร้ที่พึ่ง ได้ติดต่อไปศูนย์ที่พึ่งเขาให้ที่พักพิง คราวนี้ มันนานเกินไปแล้วที่ผมจะอยู่ที่ศูนย์ก็เลยเขาเลยแนะนำมาให้มาอยู่ที่บ้านกำนัน กำโหน่งป่าแดดคือให้มาช่วยงาน ทีนี้เราก็ได้ทำงานช่วยที่เหลือที่กำนัน ทีนี้เราก็รู้สึกว่าอยู่แล้วมีความสุขก็เลย อยากอยู่ต่อไม่อยากกลับคราวนี้เลยขอคุยกับพ่อกำนันว่าทีนี้ผมอยากอยู่ต่อครับไม่อยากกลับละ ก็เลยแกบอกอ่ะงั้นก็ให้ช่วยงานทำมีงานให้ทำ คือตอนนี้ก็คือหนึ่งคือทำผลไม้ ทำสวน ทำหลายๆอย่างครับที่เราสามารถทำได้แล้วเราจะทำเรื่อยๆแล้วคราวนี้ก็จะมีรายได้เข้ามาเป็น พิเศษคือเราซ่อมเครื่องไฟฟ้าเงี้ยซ่อมรถอะไรเงี้ยมีพิเศษเข้ามาหาช่วย ให้เราได้มีเงินใช้มีเงินเก็บ นี่ได้มีเงินเก็บปุ๊บเราส่งกลับบ้าน คือมันเป็นสิ่งที่ดีครับที่ว่าการช่วยเหลือทางนี้มันดีมากครับ อยู่ไปนานๆไปสักอาทิตย์นึงก็เริ่มกล้าออกมาที่ว่าจะมา พบปะชุมชนคือหนึ่งเราอายที่ว่า เราไร้ที่พึ่งแต่ที่จริงเขาไม่รังเกียจเราเขาต้อนรับเราดีทุกอย่างคือดีโอเคครับมีความสุขมากครับที่นี่ มีงานทำมีหลายๆอย่างทุกคนรัก ไม่มีใครรังเกียจเราทั้งนั้น
ขจายเอาไปส่งที่โรงเรียนอนุบาลเจียงใหม่เน้อ ขจายไปไวๆละอ่อนจะได้กินสดๆ
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ประสานและติดตามคนไร้ที่พึ่งที่ได้มาอาศัยที่ตำบลป่าแดดอย่างใกล้ชิดเพื่อช่วยกันดูแลให้เขาเหล่านี้สามารถมีชีวิตและยืนหยัดต่อสู้ต่อไปได้
ในพื้นที่ในชุมชนนะคะในการที่จะให้ความช่วยเหลือกับ คนไทยที่ประสบปัญหาตกทุกข์ได้ยากอยู่ในภาวะยากลำบากนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตปกติ หรือว่าในช่วงของภาวะของ ช่วงที่มีสถานการณ์วิกฤตในเรื่องของโควิดนะคะโครงการนี้ก็คือเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนที่เขากำลังอยู่ในภาวะที่ยากลำบากเดือดร้อนเนี่ยได้รับการช่วยเหลือได้รับการหยิบยื่นโอกาสนะคะให้มามีชีวิตที่อยู่ในปกติในสังคมได้อย่างดีค่ะ
พ่อนะครับอยาก
วัดและคณะสงฆ์ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจและกายเสมอมา
ชาวบ้าน นะครับที่กระทรวงพัฒนาสังคมได้ นำมา
เจ้าอาวาสวัดดอนชัยเล็งเห็นความตั้งใจในการช่วยดูแลคนไร้ที่พึ่ง
พักพิงที่บ้านเป็นคนไร้ที่พึ่ง ก็ได้บุญบารมีของหลวงพ่อนะครับ เรื่องของอาหารการ
จึงได้นำข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของที่ได้รับจากการถวายทานมามอบให้เพื่อช่วยเหลือด้วย ถือเป็นการต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนไร้ที่พึ่ง
ทีมงานพวกเรากำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาขอ สิ่งของจากหลวงพ่อดังเช่นเคยนะครับยังไงก็ ขออนุโมทนากับหลวงพ่อด้วยครับ
ข้าวสารอาหารแห้ง อีกชุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับอีกชุดหนึ่งที่ได้มาจากศรัทธาญาติโยมที่เสียสละปัจจัย นำมาถวายแด่พระสงฆ์ ในส่วนหนึ่งอาตมาภาพ ก็เป็นสะพานบุญต่อกันแล้วกันนะครับเนาะเป็นสะพานบุญต่อให้ท่านกำนันไป แจกให้กับแบ่งปันเขาใช้คำว่าแบ่งปันให้กับ คนที่ไม่มีโอกาสหรือว่าคนที่ผู้ยากไร้ก็ในวันนี้อาตมาภาพจะเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ และก็ทางวัด ได้มอบสิ่งของให้กับท่านกำนันเป็นสะพานบุญอีกทีหนึ่งเนาะ สาธุครับ เราเป็นคนไทยด้วยกันอาศัยใต้ร่มพระบารมีก็ ช่วยกันแบ่งปันคนละนิดคนละน้อยเรามีโอกาส เราก็อยากแบ่งปันโอกาสให้กับคนที่เขายังไม่มีโอกาสช่วยกันดูแลประชาชนให้มีความสุขแล้วก็มี กำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปด้วย ขอเจริญพร
เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วกันนะคือแบบว่าเป็นครับ มาสอนป้านะครับหรือครับลูกหลานกันแล้วกันนะครับว่า
การที่จะมีชีวิตที่ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงนั้น
สาธิตให้ดูว่ามันยังไงกันพอนะฮะวันนี้จะมาทำเรื่องของทองแคงกรอบ
การมีอาชีพและรายได้จึงเป็นสิ่งสำคัญ
นะครับกรอบ
จากความเข้มแข็งของคนในตำบลป่าแดด
ซึ่งกลายเป็นแบบเนี้ย นะฮะเป็นนี้ แบบนี้ครับคือเป็นแบบตัวหนอน
ทำให้หน่วยงานราชการและองค์กรต่างๆ
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทองแคงกรอบของเขาเนี่ย
ได้ยื่นมือเข้ามาสนับสนุน
แปลรูปเปลี่ยนไปแล้วครับแม่
เพราะเชื่อมั่นว่าเป็นชุมชนที่พร้อมกับการพัฒนาอย่างแท้จริง
นะครับ ก็เป็นกลายเป็นนะครับ อันใหญ่ๆเริ่มเรียกว่ากรอบเค็ม
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองเชียงใหม่
นะฮะมันจะมีตัวเป็นคนใช่ไหมฮะ ทองแคงกรอบจะมีสองแบบคือแบบตัวหนอน
ยังได้เข้ามาแนะนำและส่งเสริมด้านอาชีพ
และก็แบบเป็น
ลดรายจ่าย
แผ่น
ให้สามารถสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัวได้
แบบ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันแบบมีละกลายเป็นกรอบเค็ม กรอบเค็มก็คือเป็นแบบแผ่น
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าคนตกการตกงานในหมู่บ้านเฮาก็เข้ามาฝึกอาชีพโดยพัฒนาชุมชนหน่วยงานพัฒนาชุมชนเอาตบมือให้พัฒนาชุมชนหน่อย นะครับหน่วยงานอำเภอที่เพื่อจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของฝึกอาชีพ สิ่งที่เราทำเนี่ย มันคือพื้นฐานมันคือ
กำนันโหน่งวีรชัยยังได้ริเริ่มโครงการเพื่อสานต่อนโยบายรัฐบาลสร้างอาชีพสร้างเศรษฐกิจในชุมชนโดยจัดให้มีการซื้อขายสินค้าภายในชุมชนทั้งพืชผักผลไม้สินค้าอุปโภคบริโภคและให้คนในชุมชนทำหน้าที่เป็นพนักงานรับส่งสินค้าก่อให้เกิดอาชีพและรายได้หมุนเวียนภายในชุมชน นอกจากนี้ที่ตำบลป่าแดดยังได้ขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐในการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยลดค่าใช้จ่ายครัวเรือนโดยร่วมกันจัดตั้งโรงน้ำดื่มของชุมชนสามารถซื้อน้ำดื่มได้ในราคาถูก 1 บาทต่อน้ำ 3 ลิตร หากเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยสามารถมารับน้ำไปใช้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย หากมีงานบุญหรืองานส่วนรวมของชุมชนก็จะนำน้ำจากโรงน้ำดื่มแห่งนี้ไปบริการในงาน คลินิกใกล้บ้านใกล้ใจเป็นโครงการที่ชุมชนตำบลป่าแดดร่วมคิดร่วมทำ
ลุง
ร่วมกันหาวิถีทางที่จะลดความแออัดในการไปโรงพยาบาลลดภาระลูกหลานลดค่าใช้จ่ายเดินทางไปหาหมอ
บ้านอยู่ไหนครับ คุยเนาะ หาย คือแบบหายไปบ้างนะ ระบบความทรงจำ
ในครึ่งวันเช้าของวันอังคารและวันพฤหัสบดีจะมีคุณหมอจากโรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมอมาให้บริการตรวจรักษาโรคเบื้องต้น
พอดูแล้วเห็นแก
และจะมีผู้ป่วยมารับบริการตรวจรักษาโรคอย่างต่อเนื่อง
ไปเริ่มเปลี่ยนไปเนาะ ธรรมดา โอเคงั้นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอรับยาเลยเนาะ สวัสดีครับ
เมื่อก่อนเนี่ยคือว่าถ้า ชาวบ้านจะไปรักษาที่โรงพยาบาลนครพิงค์เนี่ย ลูกต้องตื่นประมาณสักตีสี่นะฮะตีสี่ตีห้า พาพ่อแม่ไปจองคิวที่นู่นใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องของการลำบากและการเดินทางแล้วก็ลูกต้องลางานต่างๆเราก็เลยมาทำคลินิกตรงเนี้ยใกล้บ้านใกล้ใจก็คือว่าประชากรหรือว่า ประชาชนละแวกใกล้เคียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำบลป่าแดดแม่เหียะอะไรต่างๆเนี่ยสามารถมาเดินมารักษาที่นี่ได้ในการใช้บัตรสุขภาพบัตรประกันสังคมนะครับแล้วก็มีคุณหมอแวะเวียนเปลี่ยนกันมาอยู่ประจำอยู่ที่นี่ก็ถือว่าได้ประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ เดินทางในเรื่องของบรรยากาศ
เราจะดูแลทั้งในแง่ของเชิงรุกและก็เชิงรับ นะคือเข้าใกล้คนไข้มากขึ้น คือดูแลทั้งหมดเลยทั้งตัวโรคทั้งความเป็นโรค ดูแลเรื่องของ บริบทรอบๆตัวผู้ป่วยเราจะทำงานกันแบบเป็นกลุ่ม คือประสานงานกับ เครือข่ายก็มีอสม.นะฮะก็จะไปเน้นเรื่องการให้ส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคอะไรพวกนี้ฮะ
มาหาหมอที่อันคลินิกบ้านดอนชัยนี่เจ้า อันยาเปิ้นก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแล้วก็เฮาดูต่างมาดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันใกล้บ้านใกล้อย่างตัวมันต้องเป็นการลูกเป็นการหลานเปิ้นเขาก็ไปทำการทำงานกันเอาละเขามาอย่างอี้เขาดีมาคนเดียวก็ได้เดินมาก็ได้อย่างก็ได้ออกต่างออกกำลังกายด้วยเนาะ
ตำบลเล็กๆที่มากด้วยน้ำใจ ชาวบ้านในตำบลป่าแดดและผู้มีจิตกุศลเห็นความลำบากของผู้ป่วยยากไร้จึงได้นำอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่ได้ใช้แล้วมารวบรวมไว้ในตำบลเพื่อให้ผู้ป่วยที่ต้องการใช้ได้หยิบยืมไปช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นที่ต้องการใช้ต่อมีทั้งวีลแชร์เตียงถังออกซิเจนและไม้ค้ำยัน และเมื่อหายจากอาการเจ็บป่วยหรือไม่ต้องการใช้แล้วก็ให้นำมาคืนเพื่อให้ผู้อื่นได้ยืมใช้ต่อไป ถือเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในพื้นที่ได้อีกทางหนึ่ง
นี่เป็นหัวใจสำคัญเลยครับที่ประเทศบ้านเราใช้คำว่าประเทศเรานะที่เราต้องมีหน่วยงานสักกองหนึ่งที่ ไว้สำหรับจัดยืมเครื่องมือแพทย์อะยกตัวอย่างเช่นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ใช่ไหมระยะที่4คุณหมอส่วนใหญ่ก็ให้ไป หมดลมหายใจที่บ้านแหละ แต่ถ้าว่าระหว่างที่ไปหมดลมหายใจที่บ้านเนี่ยเขาจะอยู่5วัน10วัน30วันได้อยู่นะจะ30วันก็ได้ถ้าเขามีถังออกซิเจนเขามีเตียงนอนเขามีไม้พยุงใช่ไหมครับอันนี้คือต่อลมหายใจให้เขา
อ๋อพอดีอ้ายเปิ้นไปขึ้นบ้านใหม่เนาะและทีนี้แกเกิดอาการวูบค่ะ แล้วก็เลยเข้าโรงพยาบาล มหาราชเชียงใหม่นะคะแล้วก็เลยผ่าตัด สมองนะคะเส้นเลือดแตกนะคะ พี่ก็จะ มาดู ด้วยพี่สาวกับน้องสาวของอ้ายเนาะเพราะว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันมา10 กว่าปีแล้วนะคะพี่ก็ดีใจในจุดนี้โดยค่ะที่ว่ามีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ
ที่เขาอู้กันมาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งประกอบอาชีพทั้งช่วยเหลือคนไข้คนไร้ที่พึ่งนะครับทั้งรับส่งอาหารทั้งด้านดูแลเรื่องของสุขภาพของอสมทั้งโควิดตกงานหมู่เนี้ยนะครับกับเมืองพี่น้องว่าคนไทยบ่ทอดทิ้งกันนะครับอยู่ด้วยกันมีอย่างแบ่งปันกันกิน ผมทำคนเดียวบ่ได้ นะครับประเทศไทยนี่วันแมนโชว์บ่ได้ต้องทำเป็นเครือข่ายองค์กร นะครับจะต้องมีผู้นำชุมชนมีปราชญ์ชุมชนมีเจ้าบ้านมีนักธุรกิจมีผู้ประกอบการต่างๆที่จะมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นมัด อ้าวพลังคนไทย อันแก่คนไทยเอามาทิ้งกัน
สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในตำบลป่าแดดแห่งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการรวมพลังกันโดยเริ่มต้นจากตำบลเล็กๆนำไปสู่การพัฒนาระดับประเทศ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นมีปัจจัยหลัก3ประการด้วยกันคือ นโยบายที่ดีของรัฐบาลที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างอาชีพสร้างรายได้ลดค่าใช้จ่ายมุ่งให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นผสานกับการมีผู้นำชุมชนนักพัฒนาที่มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนนโยบายรัฐสู่ท้องถิ่น และด้วยความรักในถิ่นกำเนิดจึงทำให้คนในชุมชนเกิดความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันในการพัฒนาชุมชนอันจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน